สวัสดีครับ พบกับผม Khun Nammon ในเกม Gone Home part ที่ 4 แล้วนะ โอเคไป ตอนนี้ผมได้ลงมาข้างล่างนะ เพราะว่าความเดิมตอนที่แล้วเนี่ย ผมได้เปิดตู้ล็อกเกอร์แล้วตู้ล็อกเกอร์ใช่ไหม แล้วก็ได้กุญแจอันนี้มานะ เป็นกุญแจ basement ห้องใต้ดิน เดี๋ยวเราจะลองไปหาห้องใต้ดินกัน มันจะมีอยู่ห้องนึงอะครับ ตรงริมสุดเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ มัน รู้สึกว่ามันจะเปิดไม่ได้นะ เขาบอกให้กด M อ่ะ อ๋อ M คือดู map โอเค ห้องนี้ปะวะ ไม่ใช่ อันนี้ห้อง เนี่ยมันอยู่ห้องตรงนี้เลยเนี่ยน่าจะเป็น basement ปะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราเปิดห้องใต้ดินแล้ว ทำไมห้องใต้ดินมาอยู่ริมสุดอย่างนี้เลยวะเนี่ย โอ้โห ห้องใต้ดิน โอเค เปิดไฟ โอเค ตอนนี้ผมลงมาที่ห้องใต้ดินแล้ว เราจะมาดูกันว่าในห้องใต้ดินมันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ โห เดี๋ยวนะ นี่ใยแมงมุมใช่ไหมเนี่ย โอ้โห นึกว่าบ้านผีสิงมีใยแมงมุมเยอะซะขนาดนี้ โอเค อะไรอะ potato chip นะ เป็นมันฝรั่ง ดูเหมือนว่ามีคนกินแล้วก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะ โอเค แล้วก็มีกระป๋องน้ำที่ยังไม่ได้แกะด้วยนะ <coughs> แฟ้มไม่มีอะไรทิ้ง โอเค ถึงแซมปะ ซาแมนธาถึงแซม ฉัน อยากจะขอบคุณเหรอ อยากจะขอบคุณ เธอมากนะ แซมที่มาหาฉัน ไม่ใช่ดิ ถึงแซม ขอบคุณมากนะที่เธอมา แซม พา เหมือนกับว่ายังไง แซมพารอนนี่มาอยู่ในบ้านนี้ใช่ไหม ถ้าผมจับใจ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ ในวันขอบคุณพระเจ้าด้วยนะ ก็คือแซมชวนรอนนี่มาบ้านนั่นแหละ ที่เหลือก็อ่านไม่ออกอะ อันนี้อะไรอะ ตัว S แซมบวกรอนนี่ตัว L โอเค โอ้ยโอ้ย
It's different now. I mean, we still hang out all the time like before. But now when no one else is around, well, you know.
มีเนื้อ เรื่อง
So you could say we're dating. But it's secret. Secret dating? I don't know.
I mean, I guess that's the real difference. Now when we get off the phone or go home for the night, or it's just quiet and we're alone, we say I love you.
อะไรอะ ไอเนี่ยคืออะไรอะ อันนี้ปะ It's different now. เออ <coughs> มันเปลี่ยนไปแล้ว เรา ได้ไป เที่ยวด้วยกัน พวกเรากำลังเดทกันอยู่ แต่ว่ามัน เป็นเดทลับใช่ไหม ความรู้สึกของเรามันเปลี่ยนไปทั้งสองคน มันเหมือนพวกเราสองคนอยู่ไกลกัน รู้สึกเหงาเรา ก็พูดว่าฉันรักเธอนะ ก็คือเหมือนว่าแซมกับรอนนี่เริ่มเดทกันแล้วอะไรประมาณนี้ ก็คือแบบถึงแม้ว่าต่าง เขาเรียกว่าไงต่างคนต่างจะมาเจอกันได้จริงแต่ยังรู้สึกเหงาหรือไงนี่แหละมั้ง โอเคเลย แล้วนี่คืออะไรวะ มีเสียงด้วย กดได้ปะ มันน่าจะเป็น มันเครื่องทำความร้อนปะวะ มันเหมือนเครื่องทำความร้อนเลยอะ อันนี้เหมือนเป็นหม้อแปลงวะหม้อแปลงไฟฟ้า เดี๋ยวผมขอกลับไปดูกระดาษตรงนั้นอีกทีนึงนะ ผมอาจจะแปลได้ยังไม่เคลียร์เท่าไหร่ หน้าแรก หน้า10ไอ้หน้า2ตัวหนังสือไม่ก็อ่านยากนะ แต่ผมจะพยายามแปลให้ฟังอีกทีนึงแล้วกัน คือแผ่นแรกอะเขาบอกประมาณว่า ขอบคุณเธอมากนะแซมที่ชวนฉันมาในบ้านอะไรประมาณนี้ในวันขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณแซม แล้วก็ครอบครัวของแซมอะไรประมาณนี้ ส่วนอันที่สองเขาบอกประมาณว่า ได้โปรดอนุญาตให้ฉันมาบ้านเธอด้วยเถิดกินข้าวบ้าน เธอด้วยกัน ฉันรู้สึกปลื้มใจเหรอ ในเวลาที่อยู่กับย่าของรอนนี่มา enjoy แบบนี้อีกนะ ปีหน้าจากแซมและครอบครัว โอเค ดูเหมือนว่าชวนรอนนี่มาแค่นั้นแหละ มันมีเสียงด้วยนะ เพิ่งเคยเห็นเนี่ย <coughs> โอเค ลุยกันต่อ หนังสือ อันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม ตรงนี้มีรูปหน้าคนด้วย เป็นหน้าคนที่โดนเจาะไปนะ ไม่รู้ว่าหน้าใคร เสียงเลยวะ มันเสียงดังกึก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 อะ เราไม่ได้อยู่บ้านนี้คนเดียวหรือไงวะเนี่ย มันต้องมีคนอยู่แน่ๆเลย แซมอยู่บ้านเปล่าวะ ทำไมบ้านมันเงียบๆ แต่ได้ยินเสียงแปลกๆหลายทีแล้ว อันนี้มีทางไปต่อ โอเค มีตู้เซฟนะ เปิดไม่ได้ มีแมป แล้วก็มีห้องไปต่อ อันนี้ห้องอะไร เอาไม่ใช่ นี่ทางไปต่อ โอ้โห เปิดไฟสิ เอ้า เปิดไม่ได้อีก โอเค ยังไม่ไปแล้วกัน ทางมืดมากเลย ไม่อยากไป โอเค เดี๋ยวเรามาสำรวจห้องนี้กันก่อนแล้วกัน อะไรกระดิ่งเหรอ ดูเหมือนว่าอันนึงจะหายไปนะกระดิ่ง Guest Room Mister อะไรสักอย่างอ่ะ อันนี้ Library อันนี้ Kitchen อันนี้น่าจะเป็นห้อง maid ปะ มันเหมือนห้อง maid เลยอ่ะ ใช่ มันน่าจะเป็นห้อง maid แหละ เอ็กซเรย์ เป็นห้อง maid จริงๆด้วย แล้วก็มีเอกสาร เป็นจดหมายอะไรประมาณนี้ มีเทป นี่ไงเราเจอเทปแล้ว เดี๋ยวลองใส่เทปดูซิ อะไรอะ เพลงล็อกมาเลย โยกหัวตามด้วย โอเค โอเค วางไว้ตรงนี้แล้วกัน อะไรวะเนี่ย มันคือชื่อเพลงในเทปอะว่า Girl Soul อะไรเนี่ย
Todd's band lost their singer. Todd said he sucked. Lonnie said he got sick of Todd's shit, and he was complaining about needing a new singer. So Lonnie was like, I can sing. And they were all kind of like, you can? And she was like, probably. But she's been rehearsing with them for like a week now. And I finally got to see them play in Todd's basement today. And she's actually really amazing. I feel so proud when she's on stage. It's incredible being in awe of someone you love. So everybody knows it's like a temporary situation till she ships out in June. But till then, I'm going to be at every single show.
โอ้แสดงว่าเสียงผู้หญิงที่ร้องเพลงในเทปอ่ะ คือแซมเป็นคนร้องนะ คือเขาบอกประมาณว่า แซมพูดถึงทอสนี่คือพี่ชายของลอนนี่มั้ง ที่มีบ้านอยู่ในตัวเมืองอ่ะเขามีวงดนตรีของตัวเอง ลอนนี่ ก็บ่นว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ คือแซมพูดถึง ทอสใช่ไหม เขาเรียกว่าไงลอนนี่ บ่นว่าต้องการนักร้อง ไม่ใช่ดิทอสอ่ะบ่นว่าต้องการนักร้องคนใหม่ ลอนนี่ก็บอกว่าฉันร้องเองแซมกับทอสบอกว่าเธอร้องได้เหรอลอนนี่ก็ เหมือนกับเขินมั้งบอกว่าไม่แน่ใจแต่ตอนนี้พวกเขาไปฝึกซ้อมกัน1อาทิตย์ เสียงอะไรวะมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยได้ยิน3รอบแล้วนะ ในคลิปก่อนนู้นก็ได้ยินอ่ะ ใครอยู่ในบ้านกับเราวะ เหมือนกับว่าแซมก็ร้องด้วยเหรอ ฟัง ทุกคนฟังก็บอกว่าแซมเธอเก่งมากเลยนะ ก็คือสรุปให้ฟังแบบ <laughs> ให้มันเข้าใจยังไงเดีย ก็คือลอนนี่อ่ะมีพี่ชื่อทอสทอสอ่ะเป็นคนเหมือนกับ เป็นคนงี่เง่าหรือไงเนี่ยคือแบบไม่ค่อยพอใจนักร้องอะไรทุกอย่างก็เลยแบบอยากได้นักร้องคนใหม่อะไรอย่างงี้ แล้วก็คือแบบ หานักร้องไม่ได้หรือไงนี่แหละก็เลยลอนนี่ก็เลยจะร้องเองแต่ลอนนี่ก็ไม่กล้าร้องเพราะว่าเขินมั้งแซมก็เลยร้องหรือไงนี่แหละ โอเค กัปตันเอกับ อันนี้เป็นเรื่องของแซมที่แซมแต่งนะแซมเป็นกัปตันไงส่วนอีกคนนึงน่าจะเป็นลอนนี่เป็นผู้ช่วยกัปตันอันนี้เป็นเนื้อเรื่องหนังสือที่แซมแต่งนะ โอเค อ๋ออันนี้เป็นเหมือนกับสมุดสเก็ตภาพปะ ทำไมมันมีหลายเล่มจัง คือลอนนี่เป็นคนที่วาดรูปเก่งใช่ไหม โอเค potato chip อีกอะ กินไม่หมดแล้วก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะ โอเค
I don't get Lonnie sometimes. Like, her band, and our zine, and her hair, and everything are all anti-authority.
อันนี้เหมือนเป็นปลอกคอผู้หญิงอะปลอกคอ ที่เวลาผู้
But I watch her in JROTC, and she's doing drills in perfect formation, following orders, no question.
หญิงเขาใส่ที่คออะ
And there's all this stuff in the news about don't ask, don't tell. Like, she's <laughs> going to join the army and then have to lie about who she is? She said they don't need to know what they don't need to know. Like it was no big deal. This from the girl who trashed her locker to, like, defend my honor.
I've learned when to stop arguing, though. I don't think Lonnie even gets Lonnie sometimes.
นี่หรือเปล่าวะ รหัสล็อกเกอร์ 11963 อันนี้ห้องอะไรเนี่ย อ๋อ มันคือห้องลับที่มาทะลุกับด้านบนนี่หว่า ไอห้องที่ว่าแซมยกให้เคสไง ห้องที่แซมยกให้เคที่อ่ะ ชั้น2โอเค แล้วผมก็เจอรหัส 1963 นะ ไม่รู้ว่าเป็นรหัสตู้ล็อกเกอร์นั่นหรือเปล่า เปิดไว้เงี้ยแหละ เมื่อกี้จากเอกสารเขาบอกประมาณว่าเหมือนกับว่าลอนนี่จะไปทหารเหรอ จะไปเป็นทหาร แต่ลอนนี่เป็นคนที่แปลกมากมั้ง ลอนนี่เป็นคนที่ทำตัวแปลกชอบแต่งตัวแปลกๆอะไรประมาณนี้ คือมันขัดกับลอนนี่ที่กำลังจะไปเป็นทหารที่เบียบที่เขาบอกว่าอะไรนะ มีความระเบียบเรียบร้อยอะไรประมาณนี้นะ <laughs> โอเค แล้วห้องเนี้ย เฮ้ย โหมืดมาเลย ห้องนี้ห้องไหนวะเนี่ย มีกระดาษด้วย ห้องนี้มันห้องตรงไหนวะ แล้วประตูนั่นคืออะไรอะอ๋อ มันคืออีกฝั่งหนึ่งไง ไอ้ฝั่งที่ว่าประตูมันล็อกอะ โอเค เฮ้ย ทำไมไฟกระพริบอะ โอเค ตรงนี้เขาบอกว่าอะไรนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันอะ เหมือนเป็นทูตพิทักษ์ความรักหรือไงเนี่ย โอเค ผมจะขอจบ part 4ไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ดูเหมือนว่ามีเรื่องราวให้เราสืบเต็มไปหมดเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะขย้ำไลค์ ขย้ำ sub และขย้ำแชร์กับ channel ของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย เอาไว้ต่อกัน part หน้าแล้วกัน